สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ก็มายังแปลงทุเรียนมูซังคิง ระยะชิดนะครับแปลงนี้เป็นระยะ3เมตรนะครับ คูณ8เมตร นี่นะครับ วันนี้ก็เข้ามาดูแลเรื่องราวของกิ่ง นะครับมาแต่งกิ่ง เอากิ่งที่มันสเปะสปะออกนะครับเราก็ไม่ต้องแต่ง ให้หนักเกินไปก่อนนะครับประมาณนี้พอให้โปร่งนะครับพอให้โปร่ง นะครับเอากิ่งที่มันมาด้านชิดฝั่ง3เมตรนี่ออกหมดนะครับให้เหลือฝั่งที่8เมตรนี่นะครับ ยื่นออกไปฝั่ง8เมตรนี่ยื่นออกไป ไอ้ฝั่งที่มา3เมตรที่จะชนกันเราเอาออกหมดนะครับ แล้วก็กิ่งตั้งนะครับกิ่งตั้งกิ่งที่จะ แข่งเป็นกิ่ง กระโดงแข่งกันเป็นกิ่งประธานตัดออกนะครับนี่ อันนี้มันมาฝั่งนี้นะครับเราก็ตัดออกอันนี้ก็มันแข่งกันเป็นกิ่งกระโดงเราก็ตัดออกนี่ก็เช่นกันนะครับมัน แข่งกับกิ่งหลักนี่นะครับกิ่งประธานมันเป็นกระโดงเราก็ตัดออก นะครับอันนั้นก็เช่นกันนะครับเราต้องการให้มันไปนู่นเราก็ตัด ไอ้ส่วนที่เป็น กิ่งที่พยายาม ขึ้นแข่งกับกิ่งประธานเอาออกนะครับ เพื่อให้เขาแผ่นออกไปนะครับ แผ่นออกซ้ายออกขวานะครับประมาณนี้ ข้างบนเราก็ไม่ต้องรีบแต่งมากเกินไปนะครับไม่นั้นใบมันจะน้อยนะครับ ใบจะเหลือน้อยเกิน ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ มาแต่งกิ่งนะครับมาแต่งกิ่ง แปลงนี้ก็ไม่ค่อยได้มาสักเท่าไหร่นะครับ มาก็รกอีกแล้ว <laughs> นะครับมาก็รกอีกแล้ววันนี้ก็มาแต่งได้ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง นะครับ เพราะต้องรีบไปธุระนะครับ ก็ได้ไม่กี่ต้นอันนี้ได้1ต้นนะครับที่แต่งผ่านไปแล้วนะครับ นี่2ต้นนี่นะครับ ก็เอาออกหมดครับกิ่งเยอะแยะเลยนะครับออกหมด มันพยายามเป็นกิ่งห่อต้นนี่ครับนี่ เป็นอย่างมันแข็งนะครับถ้าเราไม่รีบแต่งนะครับมัน ก็จะมาแข่งกับต้น ที่เราต้องการไว้เป็นต้นหลัก เป็นประธานนะครับนี่ตัวนี้เราต้องการให้เป็นกิ่งประธาน แต่ตัวนี้มันพยายามห่อต้นแข่งขึ้น กับ ต้นประธานที่เราตั้งใจไว้เป็นต้นประธาน เราก็ต้องตัดออกนะครับนี่ต้นที่2นะครับนี่ไป ต้นที่3นะครับนี่ ก็แต่งออกเยอะเลยนะครับต้นนี้ออกเยอะเลย เพราะมีกิ่งห่อเยอะนะครับกิ่งห่อด้วยกิ่งล่างนี่ กิ่งล่างก็ตัดออกนะครับนี่กิ่งล่าง กิ่งล่างออกนี่กิ่งห่อ กิ่งห่อที่มันจะแข่งกับกิ่งประธานนี่ก็กิ่งห่อเช่นกันนะครับ ตัดออกนะครับตัดออก ก็ไม่ต้องมากเกินไปนะครับ ค่อยมาแต่งอีกนะครับเช่นกิ่งนี้นะครับกิ่งนี้ต่อไปเอาออกอยู่แล้วนะครับกิ่งนี้เพราะมันต่ำเกิน แต่เนื่องจากถ้าเรากิ่งนี้ออกนะครับมันจะเหลือน้อยเกินนะครับ ไอ ใบที่จะมาเลี้ยง ต้นนะครับน้อยเกินเราก็ต้องไว้นะครับ ตัวนี้ยุ่งใหญ่เลยนะครับ ขึ้นสวยทั้งสองกิ่งเสียดายครับนำผมตัดทิ้งนะครับ นี่นะครับเยอะเยอะเลยนั่นดูดีนะ มันมาแข่งกันนะครับท่านดูแข่งกันเป็น กิ่งประธานเพราะเราไม่ว่าง นะครับปิดที่เรา <laughs> นี่ครับข้างล่างนี้พยายามห่อต้นหมดเลยก็เราตัดออกนะครับ นี่ผมตัดออกนะครับผมมาตรงนี้อีก นี่ครับห่อต้นเลยและเป็นกิ่งที่สวยด้วยนะครับนั่น นะครับกิ่งที่สวยด้วย มันก็พยายามห่อต้นขึ้นมานะครับเราก็ออกเลย เราต้องเลี้ยงไว้ต้นเดียวนะครับ นี่ให้มันแผนออกอย่างนี้นะครับแผนออกอย่างนี้ นี่เป็นการแต่งแบบระยะชิดที่ ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเรา ไม่ขยันแต่งไม่รีบแต่งนะครับ อย่างน้อยๆก็3 เดือนอย่าให้เกินนะครับ3 เดือนมาแต่งครั้งนึง นะครับ ไม่งั้นมันจะแต่งยาก วันนี้ก็ได้1 ต้น หนึ่งไกลสุด1 ต้น2 ต้น3 ต้นนะครับ4 ต้น 5 ต้น6 ต้นนะครับใช้เวลาครึ่งชั่วโมง6 ต้นนะครับมืดแล้วครับโอเคครับเจอกัน คลิปหน้าครับท่านที่สนใจเรื่องราวของการปลูกทุเรียนมีปัญหาเรื่องราวของการปลูกทุเรียนนะครับ อยากจะสอบถามปรึกษาหารือเรื่องราว ของการปลูกทุเรียนนะครับ เพราะว่าการปลูกทุเรียนมันมีหลายแบบนะครับ8 คูณ 8 6 คูณ 8 10 คูณ 10 9 คูณ 9 12 คูณ 12แล้วแต่เราชอบ แต่มันต้องมีเหตุผลด้วยนะครับว่าเราทำไมต้องปลูกแบบนั้น แล้วก็แต่ละพื้นที่นะครับ แล้วก็ระยะเวลาแรงงาน วันนี้วันหน้าอนาคตนะครับ แรงงานนี่หายากนะครับเทคนิคการ ไว้ความสูงควบคุมความสูงโอ้มันก็หลายอย่างนะครับเพราะนั้น ท่านที่มีปัญหานะครับอยากจะปรึกษาก็ทักทายกันเข้ามาหรืออยากจะได้ปุ๋ยอยากจะได้ยานะครับ อาหารเสริมนะครับ เทคนิคต่างๆท่านถามผมมาได้นะครับ ก็ทักมาตาม ID Line นะครับ โอเคครับคลิปนี้มืดแล้วครับลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ